ครับก็สวัสดีนะครับ พี่ป้าน้าอาลูกๆหลานๆทุกคนนะครับนะครับ วันนี้นะครับ บุญร่วมมีดหมอ นะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับมีดหมอของหลวงพ่อเดิม สองเล่มนะครับ นะครับวันนี้ นะครับเอา เรียกว่า รุ่นเดียวกันยุคเดียวกันนะครับ ความสวยความงามนั้นนะครับ ก็ คล้ายๆกันนะครับสวยงามทั้งสองเล่มนะครับนะครับ เรียกว่าเป็นมีดยุคกลางนะครับ ยุคกลางตอนต้นนะครับ ด้ามงานะครับด้ามงาแกะนะครับนี่นะครับเรามาดูเล่มแรกกันก่อนนะครับนะครับ เล่มนี้นะครับ ด้ามงาแกะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่นะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ทั้งสองฝั่ง นี่นะครับด้ามงานะครับ ดูครับเขาเหลางาเป็นเรียวๆอย่างนี้นะครับนะครับ สวยงามนะครับเป็นแหมพิเศษนะครับแหมสั่งทำพิเศษนะครับ แหมนาคแหมเงินนะครับนี่ ด้ามงาฝักไม้นะครับเป็นแหมพิเศษนะครับ อายุนั้นนะครับ เกินเก้าสิบปีนะครับนี่ดูเนื้อไม้นะครับ นี่นะครับ ไม้นี่จะเหี่ยวจะยุบอย่างนี้นะครับจะย่นอย่างนี้นะครับ นะครับไม้มีอายุ นี่นะครับแหมเงิน แหมนาคนะครับ แหมพิเศษนะครับแหมแบบนี้นะครับต้องสั่งสั่งทำนะครับ นะครับดูครับ เขาเก็บรักษาเขาบูชาเขาใช้กันมาอย่างยาวนานนะครับนะครับ นี่นะครับ หาชมได้ยากนะครับมีดแบบนี้นะครับดูครับ นี่นะครับ รอยเชื่อมฝีมือปราณีตอย่างนี้นะครับนะครับทำมาจาก ลานเงินลานทองนะครับที่มีฝีมือนะครับ เรามาดูภายในกันนะครับภายนอกก็สวยงามแล้วนะครับดูครับโอ้โหนะครับ นี่นะครับสวยมากนะครับ เรามาดูภายในกันนะครับนะครับนี่นะครับภายในก็แห้งสนิทอย่างนี้นะครับ นะครับ ภายในนะครับแห้งสนิท ปิดไว้ด้วยแผ่นเงินนะครับแบบนี้นะครับ นะครับ สวยงามนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยู่กับผมรับรองนะครับ ราคาไม่สูงนะครับแน่นอนนะครับ ท่านที่สนใจนะครับก็โทรมา ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับนะครับแม้สั่งทำพิเศษนะครับนะครับ แล้วก็ ช่าง นะครับตอกลายนะครับแบบนี้เราจะรู้นะครับชื่อช่างนะครับถ้ามีดยุบกลางนะครับนะครับ นี่ครับ แม้แบบนี้นะครับ แม้พิเศษนะครับนี่นะครับ แล้วก็ช่างท่านนี้นะครับก็คือช่างฉิมนะครับนี่นะครับ เรียกว่าคู่บุญคู่บารมีของหลวงพ่อเดิมนะครับ ช่างฉิมนะครับตอกลายไว้แบบนี้นะครับนะครับดูครับ เป็นคลื่นๆอย่างนี้นะครับนะครับใช้สิ่วตอกด้วยมือนะครับนี่เนี่ยสวยงามเลยนะครับ นี่ลายกระหนกดอกไม้ เถาวัลย์สวยงามนะครับโอ้โหดูที่เหล็กนะครับ นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพราะว่าผ่านการนะครับทำพิธีปลุกเสกอธิษฐานจิตจากหลวงพ่อนะครับนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับดูครับเหล็ก อย่างดีเลยนะครับนะครับออกแวววาวแวววาวอย่างนี้นะครับนะครับ นี่นะครับ รอยเซาะรอยตอกด้วยมือนะครับนะครับ นี่นะครับ ที่เป็นริ้วๆอย่างนี้นะครับก็คือรอยกบใสเหล็กนะครับนะครับก็ใส่เหล็กให้เรียบแล้วเขาก็ขึ้นแฮนด์เมดตอกลายอย่างนี้นะครับนี่นะครับ โอ้โหออกเขียวๆค้ำๆเลยนะครับ มีส่วนผสมของเหล็กน้ำพีนะครับเอามาถลุงต้มใส่กันนะครับ นะครับ เป็นก้อนเหล็กแล้วเขาก็เอามาตีเป็นมีดขึ้นรูปแบบนี้นะครับนะครับ นี่สวยมามากนะครับ ท่านที่สนใจนะครับนะครับ จะเอาไปครอบครองต่อนะครับนะครับ นี่นะครับแผ่นเงินนะครับสวยงามนะครับการเข้าคลั่งนะครับ นะครับ ตัดสินใจได้แล้วนะครับก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับนะครับ ก็ต้องให้เรียนรู้ศึกษา ให้เข้าใจนะครับ แล้วค่อย สั่ง นะครับ รับรองนะครับ เล่มนี้ เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์แน่นอนนะครับ นะครับ นี่นะครับงาฉ่ำเลยนะครับ นะครับ เก่าเก็บ เหมือนกันนะครับนี่นะครับ ตรงนี้เขาจะวางไว้ตู้หรืออะไรสักอย่างนะครับนะครับด้านนี้อยู่ด้านบนนะครับนะครับ นี่นะครับรอย ค้ำๆนะครับ นะครับ ดูครับ โอ้ยสวยงามมากเลยนะครับแม้ เงินแวววาวเลยนะครับนี่นะครับ ยุบกลางตอนต้นๆเลยนะครับนะครับ ทั้งสองเล่มวันนี้นะครับสวยงามมากนะครับ ยาวรวมด้ามสิบห้านิ้วนะครับ เฉพาะใบเก้านิ้วนะครับเหมือนกันทั้งสองเล่มนะครับนะครับ แต่ว่าเล่มนี้นะครับเรามาชมกันนะครับโอ้ยเล่มนี้ก็สวยงามนะครับดูครับ งานี่เหลืองฉ่ำเลยนะครับนะครับเหมือนน้ำผึ้งเลยนะครับ ดูครับงามีอายุนะครับดูครับอันนี้เก่าเก็บเหมือนกันนะครับนะครับ สวยงามนะครับโอ้โหนะครับดูแหมนะครับ นะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าแหมเจ็ดเก้านะครับนะครับตรงนี้มีเจ็ดเส้นนะครับ ตรงนี้มีเก้าเส้นนะครับ กับเส้นที่แปดอย่างนี้นะครับนะครับลูกศรป้องอ้อยอย่างนี้ชัดเจนนะครับ นะครับสมบูรณ์นะครับ เนื่องจากว่านะครับเจ้าของ ก็สั่งทำเหมือนกันนะครับมีดเล่มนี้นะครับนะครับ สั่งทำพิเศษนะครับเหมือนกันนะครับ นี่นะครับแกะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ นะครับหันหลังใส่กันแบบนี้นะครับ ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็เทพเทวดานะครับนี่นะครับ โอ้โหนะครับเล่มนี้ก็สวยงามเหมือนกันนะครับงาฉ่ำเหมือนกันนะครับ นี่นะครับมีจุดกลางตอนต้นนะครับนะครับ งาดูเล่นลั่นล้าวอย่างนี้นะครับนะครับ งามีอายุนะครับมีสวยงามนะครับการแกะนะครับ ศิลปะ โอ้โหนะครับ ท่านใดสนใจนะครับเล่มไหนนะครับ ก็โทรมานะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้านะครับนะครับ อันนี้ก็เก่าเก็บนะครับนะฝั่งนี้น่าจะอยู่ข้างบนนะครับ ฝั่งนี้อยู่ข้างล่างเหมือนกันนะครับ นะครับดูการ นี่นะครับ นี่สวยงามนะครับ นะครับ ยาวรวมด้ามก็เหมือนกันนะครับ สิบ ห้านิ้วนะครับ เฉพาะใบก็เก้านิ้วนะครับ ดีนะครับดูเงินคำคำนี้ก็คือ เกิดจาก คราบไคลเหล่านี้นะครับขึ้นมานะครับจากธรรมชาตินะครับเขาเรียกว่าตะกันเงินนะครับแบบนี้นะครับ ขึ้นมาคำอย่างนี้นะครับ นะครับ เก่าเก็บนะครับโอ้โหนะครับดูนาคเหมือนกันนะครับ เป็นนาคเป็นเงินนะครับนี่นะครับ แต่อันนี้เขาไม่ได้เช็ดไม่ได้ถูนะครับปล่อยธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ ดูครับการเชื่อมนะครับฝีมือปราณีตนะครับแบบนี้นะครับ นะครับ สวยงามมากทั้งสองเล่มนะครับงาแกะทั้งสองเล่มนะครับ ผิดตรงที่ว่าเล่มนี้ด้ามงาฝักงา ด้ามนั้นนะครับ ด้ามงาฝักไม้นะครับนะครับ สวยงามนะครับ ลายน่องสิงเหมือนกันนะครับนะครับเราก็ดูภายในนะครับนี่นะครับ งาต้องโปร่งโล่งแบบนี้นะครับงานะครับโอ้โหนะครับ เก่า นะครับ สวยงามนะครับท่านใดนะครับ สนใจเอาไปครอบครองต่อก็ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับนะครับดีนะครับ ดูครับฝีมือการตอก นะครับช่างชิมนะครับโอ้โหสวยงามเลยนะครับ นี่นะครับเขาแลกรักษานะครับ นะครับ เช็ดถูตลอดอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับโอ้โหอยู่ไปเถอะครับอีกร้อยปีก็ไม่เป็นไรนะครับนะครับ เหล็กอย่างดีนะครับออกขาวๆนวลๆเหลืองๆอย่างนี้นะครับค้ำๆอย่างนี้นะครับ นะครับ มีส่วนผสม ของเหล็กน้ำพีเหมือนกันอย่างแบบนี้นะครับเป็นด่างๆอย่างนี้นะครับนะครับ ผสมมวลสารนะครับ <coughs> นี่นะครับ ในร่องนี้นะครับรอยเซาะรอยตอกด้วยมือนะครับเป็นคลื่นๆให้เราได้เห็นกันนะครับนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมานะครับราคา ไม่สูงนะครับอยู่กับผมรับรองนะครับราคาไม่สูงนะครับ นะครับ ราคาจับต้องได้นะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับดูนะครับ เฉพาะใบเก้านิ้วนะครับนะครับ ยาวรวมด้ามสิบห้านิ้วเหมือนกันทั้งสองเล่มนะครับนะครับ สนใจเล่มไหนนะครับโทรมาครับ <coughs> ที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับนะครับ นะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆนะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับ นะครับเพื่อคลิปทั้งหน้านะครับท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ นะครับ ท่านที่จะโทรมาปรึกษาพูดคุยกันก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ